ค่ะ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ทางช่องคำภาพาโชคปูดับน้ำโชคเนาะค่ะ กะเมื่อคืนนี้เนาะค่ะก็ได้ตัวเลขของภูมิโบสถ์มาแล้วเนาะค่ะแม่ครู่ก็ได้ฝันเห็น พ่อลูกสองคนอีกแล้วไหมค่ะ มากะลักษณะเก่านะคะคือเพิ่นมาเนาะค่ะ แม่ครู่น่ะเห็นเพิ่นกำลังนั่งเขียนเนาะค่ะกำลังนั่งเขียน แม่ครู่น่ะนั่งกินข้าวอยู่ นั่งกินข้าว เทิงเขียนหนังสือพร้อมเทิงกินข้าวพร้อมแม่ครู่น่ะเขียน แต่ผู้ชายผู้นั้นน่ะ เพิ่นใส่เสื้อสีออกลายๆเนาะค่ะใส่เสื้อลายๆแดงๆเนาะ เพิ่นก็เขียนให้ เขียนแล้ว เอางวดนี้เด่นศูนย์เด้อเพิ่นว่าจังซี่ เพิ่นเขียนใส่กระดาษให้ได้อค่ะ ตัวสีออกสีดำเนาะค่ะใส่เขียนใส่กระดาษสีขาวแต่ตัวสีดำ เพิ่นว่างวดนี้เด่นศูนย์แต่เพิ่นบ่เขียนอันอื่นให้เด้อค่ะเขียนแต่เด่นศูนย์ให้เนาะ บัดนี้เพิ่นห่อข้าวมาให้ไหมค่ะ เพิ่นห่อข้าวมาให้กับข้าวก็จะมีทอดหมูทอดเนื้อ หลักก็จะเป็นผัดพริกถั่วเห็นไหมคะผัดพริกถั่วใส่หมูใส่ถั่วจังซี่เนาะเป็นผัดพริกแกงแล้วก็ผัดหน่อไม้มาให้ เพิ่นละบอกแม่ครูว่ากินโลดเด้อว่าซั่นห่อมาให้ห่อมาเผื่อ เพิ่นเลยไปอุ้มเอาลูกเพิ่นเห็นไหมคะไปอุ้มเอาลูกซึ่งก็เป็นเด็กน้อยผู้เก่าหั่นแหละ เด็กน้อยผู้ที่แม่ครูบอกว่าตัวน้อยๆเห็นไหมคะ เพิ่นก็เลยอุ้มเอาแต่ที่แปลกคือ เพิ่นเอาแนวอุ้มนะเพิ่นจะมี ใบไม้เนาะค่ะเอาใบไม้ที่แบบว่าเสียเพชร เฮ็ดให้แบบว่าคือจังแบบธรรมชาติให้มันเย็นอีหยังสิแต่ว่า หั่นเอาใส่ กับลูกกันไหมคะ ค่ะก็เอาใส่กับลูกเนาะค่ะแม่ครูก็เลยว่าเอ้า คือเฮ็ดจังซั่นแม่ครูว่าเนาะคือเฮ็ดจังซั่น เพราะว่าเห็นเพิ่น เพิ่น เอาใบไม้เอาอีหยังจังซี่เนาะค่ะเพิ่นก็เลยอุ้มลูกเพิ่น แล้วก็ไปนอนลงปี แต่เพิ่นเอาสาดห่อแล้วเพิ่นก็เอาใบไม้ เสียบน้ำสาดเนาะค่ะเพิ่นแล้วก็คือจังเพิ่นโทรหาเมียนี่ล่ะว่า มึงดูเฒ่าข่อยเลี้ยงลูกว่าซั่นเพิ่นว่าข่อยเลี้ยงลูก อันบรรยากาศดีบ่ว่าซั่น บัดนี้เพิ่นเลยฮ้องออกมาฮ้องบอกให้แม่ครูเนี่ยว่า กับข้าวแฟนอยู่หั่นกินโลดเด้อเพิ่นว่าจังซี่ แม่ครูก็เลยเอามากิน ได้กินอยู่เด้ค่ะ ของเพิ่นจะมีทอดเนื้อทอดหมูผัดพวกผัด ผัดไอ้บักถั่วเห็นไหมคะผัดถั่วใส่พริกแกงจังซี่เนาะ แม่ครูก็ได้กินทอดเนื้อเพิ่น เพิ่นยังอุ้มเด็กน้อยอยู่คือเก่าเนาะค่ะในความฝันเพิ่นยังอุ้มเด็กน้อยอยู่คือเก่า เพิ่นเอานมให้ลูกเพิ่นกินเนาะค่ะตอนนั้นคือกันที่เพิ่นเอาลูกเพิ่นพาดเพิ่นก็อุ้มลูกกลับขึ้นมาให้แม่ครูเห็นเนี่ยขอบตาดำเนาะตอนนั้นเนาะแต่อันนี้ แม่ครูน่ะเห็นเพิ่นเอาเด็กน้อยน่ะคุณอูกับเพิ่นแล้วก็กล่อมลูกเพิ่นอยู่จังซั่นเนาะ แล้วพวกแม่ครูกินแล้วนะ แม่ครูมีความรู้สึกว่าเขาน่ะให้แม่ครูไปเฮ็ดโรงทานข้าวตกแตกกันไหมค่ะ แต่บ่ได้คลุกเด้ค่ะเป็นขาวๆเป็นขาวๆแล้วก็ คือจังแมงกินูนจังซี่เห็นไหมคะ แล้วเฮาเอาใส่กันไหมคะตักใส่กันตักใส่สองอย่างแล้วเอาไปให้เนาะค่ะ แล้วพอผู้ได้รับก็สั่งสิเฮ็ดมือแบบนี้ไหม มารับเอาของกับแม่ครูน่ะมารับเอา ลูกศิษย์ลูกหาอยู่ในความฝันก็ตักให้เพิ่นเนาะค่ะก็ตักเพิ่นก็รับเอาจังซี่ คือช่วงนี้มันก็จะเป็นบุญข้าวสากแล้วเนาะค่ะเป็นบุญข้าวสากเขาประดับดินแล้วเฮ้อเพิ่นมาขอส่วนบุญบ่หรือจังใดเนาะค่ะแต่แม่ครูจะตีจังซี่เด้อค่ะ0อาจจะเป็น106หรือ016เด้อเพราะว่า จะกลับหัวบ่จังซี่เนาะค่ะเพราะว่าลูกศิษย์ของแม่ครูคนนึงเพิ่นก็ฝันได้เด้อค่ะรอบที่แล้วเพิ่นฝันได้คือ019เลยเนาะค่ะ019เพิ่นฝันต่องวดมางวดนี้เพิ่นฝัน191เนาะแต่แม่ครูฝันได้61เนาะเฮาจังมามึงกัน แต่เพิ่นบอกว่าให้เอากับข้าวน่ะสองอย่างเนาะมีเด็กน้อยผู้นึงเอาทอดหมูมาให้แม่ครูแม่ครูก็บอกว่าบ่เอาเอาไปให้เพิ่นเอามาแล้วนี่ทอดเนื้อทอดหมูนี่เอามาแล้วเดี๋ยวเพิ่นสิบ่ได้กินก็เลยเอาไปให้เพิ่นเนาะค่ะ นี่แหละค่ะความฝันของแม่ครูแม่ครูก็ คิดว่าตีออกมาแล้วเนาะค่ะส่วนภูมิโบสถ์เนาะค่ะเพิ่นให้เนาะค่ะ แต่แม่ครูว่า เพิ่นจะมาบอกลักษณะนี้บ่คะ คือจะเป็น106 83เนาะค่ะ83แล้วก็952คือ2ตัวนี้แม่ครูเห็นเนาะค่ะแม่ครูเห็นที่เพิ่นเอาให้แต่ความฝันของแม่ครูแม่ครูจะตี106สำหรับเลขของภูมิโบสถ์เนาะ เลขของภูมิโบสถ์นี่61นี่เคยเข่านะคะเคยเข่าเทียนึงเนาะ งวดนี้มันจะมาบอเนาะค่ะถ้าแม่ครูจะไม่ผิดเนาะค่ะ เพิ่นเคยให้เฮาแล้วเทื่อนึงเนี่ยค่ะ106เนาะล่ะเพิ่นก็บอกพร้อมเนี่ยค่ะว่า เลขมันยังตัวเดิมมันไม่เปลี่ยนเนาะค่ะตอนนั้นจำได้บ่เนาะค่ะปู่ยังมองเห็นว่ามันยังอยู่ที่เดิมไม่เปลี่ยนไปไหนเลยตอนนั้นเนาะที่นี่เพิ่นให้มาอีกแล้วก็คือ106ที่แม่ครูตีมันจะเป็นไปได้บ่แต่เพิ่นบอกจังซี่เนาะค่ะก่อนเพิ่นจะกลับไปเพิ่นว่า เดี๋ยวสิมาใหม่เด้อเดี๋ยวสิมาบอกใหม่ตัวที่เจ้าเห็นว่ามันกำกวม ที่แม่ครูเห็นกำกวมที่แม่ครูเฮ็ดไว้สีแดงนี่ล่ะค่ะแม่ครูเห็นกำกวมเนาะเพิ่นก็เลยว่าเดี๋ยวจะกลับมาบอกใหม่เพิ่นว่า เพิ่นบอกแม่ครูนี่ว่า925นี้จะกลับมาใหม่เนาะค่ะแต่ตัวที่แม่ครูเห็นชัดเลยคือ83 83นี่เห็นชัดชัดเนาะค่ะนี่ล่ะลองเอาไว้พิจารณามึงเด้อค่ะ เลขดับก็คือเลข7เนาะค่ะจะดับอยู่บ่ในงวดนี้เนาะค่ะแต่ว่า สำนักอื่นค่อนข้างที่จะเด่น7มาแห้งเนาะค่ะเด่น7มาแห้ง แต่งวดนี้เนาะค่ะกับผู้บวชเฮามีเลข7เนาะค่ะงวดที่แล้ว มีบ่ค่ะงวดที่แล้วมีบ่แต่ว่างวดนี้ก็คือ บ่มีเลข7เนาะค่ะคือ106เนาะค่ะแล้วก็83 925อันนี้ไม่ชัดเจนนะคะอันนี้บ่ชัดเจนเนาะสำหรับเลขของภูมิโบสถ์เนาะค่ะ สวยว่าค่ะที่แม่ครูใส่เนาะค่ะอันนี้จะเป็นเสื้อคอปกองค์ปู่เนาะองค์ปู่5เสียนเนาะค่ะ จะเป็นรอบตัวเลยนะคะ เพิ่นจะสกรีนรอบตัวนะคะนี่ อันนี้คือด้านหลังเนาะค่ะจะเป็นองค์ปู่ที่เรากำลังสร้างอยู่เนาะค่ะนี่ก็คือกำลังสร้างถ้าเราดูในกล้องมันจะเป็นสีเหมือนซีดๆหน่อยนะคะแต่จริงๆอ่ะ สวยค่ะสวยแต่ค่ะตัวจริงนะจะเหลืองสวยอยู่ค่ะแล้วก็จะส้มสวยเนาะค่ะใส่สบายค่ะใส่สบายไม่ร้อนเนาะค่ะแม่ครู่ไซส์ XL เนาะค่ะตัวแม่ครู่ไซส์ XL ตัวนี้499นะคะบ่มีค่าส่งค่ะผู้ใดสนใจก็ทักมาได้ค่ะไม่ว่าผู้หญิงผู้ชายก็ใส่ได้เนาะค่ะ ใส่ไปใส่มาใส่ก็สะดวกสบายสามารถออกงานได้เนาะค่ะอันนี้คือเสื้อองค์ปู่ดำเนาะค่ะจะตรงนี้ก็จะสกรีนเลยค่ะว่าองค์ปู่ดำเนาะค่ะ อันนี้ก็ จะเป็น องค์ปู่ดำเหมือนกันนะคะ นาคราชนะคะตรงนี้นะคะข้างหลังก็จะสกรีนคือกันค่ะสกรีนองค์ปู่ดำเหมือนกันเนาะค่ะอันนี้คือ นี่ค่ะบารมีนะคะ บารมีปู่ดำเนาะค่ะแสนสิรินาคาเนาะค่ะด้านหลังเนาะเป็นบารมีเนาะค่ะ พ่อปู่องค์ดำเนาะค่ะดีอันนี้เนาะ ค่ะแล้วก็วันที่9นี่ค่ะวันที่9ที่จะถึงเนาะค่ะเสื้อที่เอาเข้ามาทั้งหมดเลยนะคะ เสื้อตก รอบล็อตก่อนเนาะค่ะก็คือ ทำพิธีแล้วเรียบร้อยเนาะค่ะ ล็อตนี่เนาะค่ะที่เห็นเต็มนี่คือสั่งมาใหม่แล้วเด้ค่ะอันนี้สั่งมาใหม่เนาะ สั่งมาอีกเนาะค่ะตอนนี้ก็คือมีทุกไซส์ไม่ว่าคอกลมหรือคอปกมีทุกไซส์เนาะค่ะคอปกอ่ะตอนนี้ก็คือมื้อนี้ก็จะไปส่งเนาะค่ะไปส่งอีกล็อตนึงเนาะค่ะน่าจะประมาณ50กว่ากล่องเนาะก็คงจะ ใกล้จะเบิดแล้วเนาะค่ะสำหรับข้อปกแต่ว่าก็ยังครบทุกไซส์อยู่เนาะค่ะเราจะมีตั้งแต่ไซส์ M L เนาะค่ะแล้วก็ XL แล้วก็ 2XL เนาะค่ะไซส์ S จะบ่มี S นี่เล็กจริงๆเนาะค่ะไซส์ M นี่พอดีเลยเนาะค่ะไซส์ M นี่เล็กแล้วเนาะค่ะก็ผู้ใดสนใจก็ทักแชททักไลน์มาเด้อค่ะเพราะว่าสวยจริงๆค่ะแล้วก็ใส่สบายเนาะค่ะ ค่ะ เสื้อคอกลมเนาะค่ะกับครบทุกสีผู้ใดสนใจก็ทักมาเด้อค่ะส่วน ตัวเลขของปู่เนาะค่ะเลขของปู่ดำมือแรงเฮาจะเฮ็ดพิธีเนาะค่ะมือแรงจะเฮ็ดพิธีเดี๋ยวเสร็จคลิปนี้แม่ครูก็จะพากันไปซื้อของเนาะค่ะไปซื้อของ มาทำเนาะค่ะก็จะมีผลไม้9อย่าง3ชุดเนาะค่ะ ดอกไม้เนาะค่ะดอกไม้เฮาก็จะเป็นจัดดอกไม้ ถวายองค์ปู่ก็จะเป็นเน้นที่กุหลาบเนาะค่ะ2ชุดเหมือนกันเนาะค่ะเพราะว่าเฮาต้องเอาไปถวายอยู่ที่ องค์ปู่พญานาคที่ลานพญานาค1ชุดเนาะค่ะแล้วก็ถวายพระ1ชุดถวายองค์ปู่ดำองค์ปู่นาคทุกพระองค์คืออีก1ชุดเนาะค่ะเป็นทั้งหมด3ชุด3จุดแล้วก็เราก็จะมีบายสีเปิดทรัพย์เปิดโชคเนาะค่ะแล้วก็บายสีปากชามเนาะค่ะบายสีบารมีองค์ปู่เนาะก็คือ3ชุดเนาะค่ะผู้ใดสนใจที่อยากเฮ็ดกับแม่ครูก็เชิญได้เด้อค่ะ เราร่วมพิธีด้วยกันเนาะค่ะขันห้าก็จะแต่งเหมือนเดิมค่ะขันคู่ก็คงจะแต่งเหมือนเดิมเนาะค่ะก็ค่อนข้างที่ใช้งบประมาณเนาะช่วงวังหันนี่ที่มันจะกลับมันบ่ตรงจังซี่คือแม่ครูเฮ็ดง่ายๆเนาะค่ะก็คือแต่งแค่ขันห้าแล้วก็ขอเลยเนาะก็เลขอะมากลับหัวเนาะค่ะมากลับหัวแต่งวดวังหันนี่เฮาโชคดีเนาะได้บนล่างเลยก็คือแม่ครูจัดเต็มคือ ถวายผลไม้9อย่างเนาะค่ะ รวมแล้วทั้งหมดเราจะทำทั้งหมด5ชุดแต่ว่าอีก2ชุดนะก็คือจะเป็นชุดเล็กเนาะเพราะว่าแม่ครูก็ต้องถวายตรง อ่างด้วยเนาะค่ะถวายพ่อของแม่ครูด้วยเนาะค่ะก็คือทั้งหมดมันจะเป็น5ชุดแต่ 2ชุดนี่จะเป็นชุดเล็กเนาะค่ะแต่ว่า3ชุดนี่จัดคือจัดใหญ่จัดเต็มเลยเนาะค่ะค่ะจังใดก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้เด้อค่ะเพื่อจะไม่ได้พลาดคลิปของปู่ดำในเย็นนี้หรือคืนนี้ประมาณทุ่มถึง2ทุ่มนะคะเจอกันค่ะสวัสดีค่ะ